มดดำคชาภาเผยสาเหตุที่แท้จริง แอฟทักษอร ทำไมสนิทกับทิมพิธา จนชาวเน็ตจับจิ้นด้านแม่แอฟ ตอบชัดเรื่องแหวนคู่งานนี้ชัดเจนแล้ว ก่อนหน้านี้ทำเอาแฟนคลับกรี๊ดหนักมาก หลังได้เห็นภาพ แอฟทักษอร และทิมพิธาได้ร่วมเฟรมกัน พร้อมหน้ากับน้องปีใหม่ และน้องทิพิม เรียกได้ว่าทำเอาแฟนคลับจิ้นหนักขึ้นไปอีก และได้กลายเป็นประเด็นร้อนอีกครั้ง เมื่อแอฟทักษอร นั้นได้โพสต์ภาพล่าสุดแต่ชาวเน็ตสะดุดตาว่าใส่แหวนข้างเดียวกันกับทิมพิธาที่ไปงานแถลง MOU โดยชาวเน็ตต่างเข้ามาคอมเมนต์ว่าใส่แหวนนิ้วนางมือขวาเหมือนคุณพิธาตอนแถลงโมตอนนี้เลยค่ะ ปกติคุณพิธาไม่เห็นเคยใส่แหวนคุณพิธา คลั่งรักมากนะ ถึงต้องใส่แหวนข้างเดียวกันนิ้วเดียวกันอีกถึงต้องกลับไปดูหลายรอบมากมันใช่หรอ อะไรจะเกินไปไหมพ่อส้มแอนแม่ปีใหม่ โดยล่าสุดพิธีกรปากแซบอย่าง มดดำคชาภา ได้พูดดับกระแสจิ้นประเด็น แอฟทิม ในรายการ ข่าวใส่ไข่ เผยสาเหตุที่แท้จริงทำไม แอฟทิม สนิทกันบอกทั้งคู่รู้จักกันมานานมาก เป็นเพื่อนสนิทกันนานมากตอนปีใหม่กับที่พิมเกิดเขาสนิทกับสงกรานต์ เมื่อก่อนทิมกับสงกรานต์เขาเป็นเพื่อนกัน ตั้งแต่ไหนแต่ไรตอนที่เด็กน้อยสองคนเกิดก็รู้จักกันเลย แล้วบ้านของแอฟกับต่ายอยู่ติดกันมากเลยนะ งานนี้ทางด้านแม่แอฟก็รีบออกมาเบรกประเด็นดังกล่าว ก่อนที่กองเชียร์จะชวนกันมโนไปไกลกว่านี้ ผ่านรายการแชร์ข่าวสาวสตรองโดยนางเอกดังยืนยัน ไม่ใช่แหวนคู่อันนี้แหวนส่วนตัวก็ใส่ปกติอยู่แล้ว ไม่มีอะไรเลยค่ะ ก่อนเจ้าตัวจะปิดท้ายว่า แค่นี้เถอะเกรงใจทิมเขาเขาน่าจะมีเรื่องเครียดพอแล้ว เดี๋ยวเขาเจอเราเข้าไปอีกเดี๋ยวเขายิ่งเครียด